ผมบอกแกไว้ก่อนเลยนะก็คือเรารู้จักกันเรารักกันนะแต่จะมาขอซื้อของพวกนี้ต่อจากผมไม่ได้นะยังไงผมก็ไม่ขายนะ
เขาไม่ขายนะเขาบอกหายากของหายากเขาเนี่ย
เออ
ดูเขาเบรกอะเลย ยังใช้ได้อยู่ป่ะเนี่ย
บางไหน แล้วทำไมทีพระสมเด็จวัดระฆังบางไหนไม่ถามบ้างอะว่าพระยังใช้ได้ปะเนี่ย โอ้แตกรายงานแล้วอย่างเงี้ยทำไมบางไหนไม่ถามบ้างอะ
นี่จะขี่ได้เมื่อไหร่
เร็วๆนี้ ไม่ใช่ อีกคันหนึ่งมันเครื่องไอ้นี้ธรรมดาละ limited
อันนี้อ่ะแล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้เครื่องเดิม
อ๋อจะทำเครื่องเดิม
อันนี้เครื่องเดิมก่อนเราใส่ชุดล้อไปก่อนกูมีบล็อกร้อยหัวสี่วาล์วแล้วของแรงอะไรนะ
อ่า
แรงอันนั้น
high speed อะนะ
ของ high speed แล้วแต่เดี๋ยวกำลังไอ้นี่อยู่คืออันนั้นเราไม่ต้องแปลงหูเลยเราใส่เข้าไปได้เลยแต่เป็นหัวสี่วาล์วแล้วก็
อ่า อ๋อ
เขาเหวี่ยง125เลย
บล็อกเล็กบล็อกเล็ก บล็อกร้อย
ไม่ใช่เผื่อ บางไนท์ดูเขาจะอยากจะให้จงให้จานอะไรเงี้ยจานที่บ้านมีอยู่แต่จานสังกะสีไม่ต้องเอามานะ
จานดาวเทียมอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องใหญ่ไป
อาจารย์ให้เข้าไป
เฮ้ย บางไนท์พวกกันอย่าเล่นแบบนี้ <laughs> อายเขาโอ้